สวัสดีทุกท่านครับวันนี้วันอังคารที่ห้า กรกฎาคมหกห้า ผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลครับ
ไม่เกี่ยวอะไรครับเนี่ย เกี่ยวไปมา
กำลังมาที่ วัดกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาร่วมกิจกรรม ช่วยเหลือ เด็ก นักเรียนคนแก่ ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ มีนางรำประจำหมู่บ้านกกตูม เป็นแม่บ้านนะครับมารำต้อนรับ
มีบ่อยนะ
ผมก็เลยจะถ่ายคลิป เผยแพร่กิจกรรมนี้ให้ทุกๆท่านได้รับชม แล้วก็มียูทูบเบอร์ ประจำหมู่บ้านกกตูมกกอกมาร่วมกิจกรรมกันหลายท่านนะครับ เสร็จจากวันนี้พรุ่งนี้ก็จะไปที่ จำปาดง เป็นที่สุดท้าย ไปแจก เงินให้กับ เด็กนักเรียนประมาณอีกหนึ่งร้อยห้าสิบท่าน แต่วันนี้รวมแล้วก็ประมาณทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุคนแก่อะไรก็ประมาณร้อยท่าน ก็ใช้งบก็ก้อนหนึ่งนะครับ หลายหมื่นบาท
เงินเหรอครับ
ทุกอย่างเราพอมีช่องทางทำมากินได้เราก็ เอารายได้ที่มาก็มาช่วยเหลือ นะครับก็จะเห็นคนแก่ผู้ป่วยติดเตียง มานั่งรอกันทานข้าวกัน นะครับ เนี่ยแก่ครับแก่จริงๆนะครับ คนอายุมากว่านอก ก็ถือว่าอายุมากนะประมาณสัก แต่ละท่านแต่ละท่าน ก็พอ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 สูงวัย มามีเด็ก เขายังมีการเลี้ยงอาหารก๋วยเตี๋ยวเด็กแล้วก็ไอติม แต่มีท่านหนึ่งที่ตั้งใจจะมาให้ เมื่อเดือนที่แล้วให้ไปสองพันเอ้ยให้ไปไม่ถึงไม่ใช่สองพันนะพันกว่าบาท ว่ามาเที่ยวนี้ทนายตั้งใจจะมาให้ อ่า ปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้วครับคนป่วย แต่ว่าทางญาติก็ไม่ได้บอก ก็เลยมาเพิ่งมาบอกวันนี้ วันนี้ก็เลยจะ เอาเงินที่ที่ตั้งใจเนี่ยให้กับญาติไปเป็นร่วม ทำบุญท่านเสียไปนะครับเมื่อ สามสี่ วัน เมื่อเดือนที่แล้วเรายังช่วยเหลืออยู่เลยน่าเสียใจน่าเสียดาย นะครับ อันนี้เป็นโบสถ์วัดดงหลวง สร้างใหม่นะครับ ทางมันทางขึ้นก็เป็นองค์พญานาค เป็นโบสถ์ที่สวย เล็กๆครับ สร้างตามสถานภาพของคนพื้นที่ องค์พญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ของชาวไทยพุทธโดยเฉพาะภาคอีสานจะให้ความเคารพนับถือข้างในประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมากร แล้วก็ รอบๆก็ เป็นหมู่บ้านเป็นกุฏิสงฆ์ เป็นทุ่งนา เป็นวัดเล็กๆเป็นวัดเล็กๆตอนนี้กำลังนางรำใกล้จะมีกิจกรรมรำแล้วครับ
โลโลหนึ่งโอ้ยบอก ใส่ก็คอยแท้นี่
ครับ นี่บรรยากาศของชีวิตบ้านนอกครับ ชีวิตบ้านนอก นะฮะ รถที่เห็นรถทนายนะครับรถทนายนะครับ
อะไรลำก่อน
เอาละครับ
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อนลำก่อน
ลำลำก่อนเลยครับลำก่อนเลยครับ
ก่อนครับ
ลำลำก่อนก็ได้ครับ
อ่ะ
ลำลำก่อนลำก่อนลำก่อน
เขานั่งนานไง
คนที่เขาคนที่เขาเขาไม่อยากดูเขาจะกลัวจะ
เขานั่งนานเขานั่งนาน
แจกก่อนเนอะเลย
แจกก่อนเลยดีกว่า
เอาเอาเอาเลยเอาเลยตามสบาย
เจ้าเราครับมาเด้อพ่อแม่พี่น้องบางโอนพวกพวกเนี่ยทุกคนเด้อเอามาพี่เอามาพี่
นะครับตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่
เสียงในฟิล์ม
แล้วก็
ท่านจะปูไปนั่ง
กำลังมา เข้ามา มารับเงินบริเงินเงินช่วยเหลือนะครับ
เอาครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็
จากป้าต้อยอเมริกากับเจ้าปู่ นะครับ
ทีมงานผม
แก่จริงๆนะครับ
อันซองกับซองกันคุณอยู่แล้วนี่
ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เขาสอบอยู่บรรยากาศ
เท่าไหร่แล้วครับ
บอกเพราะว่าถ้าท่านใดสอบในมุมเดียวกัน
เท่าไหร่นะ
ทุกเขาก็บอกว่าส่งไปก๊อปปี้
ไป
<laughs> ยายตอบไม่ถูกแล้วยาย โอ้อายุยืนมากเลยครับคนโบราณเลยนะครับเดินเนี่ยเนี่ยดูสิ
นี่
นะครับ
เพิ่นเพิ่น
ที่นี่มีผู้เฒ่าผู้แก่อายุยืนมากเลยนะครับ ถือไม้เท้ายอดทองเลยเนี่ยกระบองยอดเพชรเลยนะเนี่ยเนี่ย สามท่านนี้ประมาณสามร้อยปีฮะ
ผมผมผมพาเงินมาแม่อ่านถึงว่าคอเครียดเบิดผมมีไฟถามผมว่าถุงอะไร
ยายยายคนแรกดีกว่ายาย
ครับผมนี่ถุงถุง
ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับสวัสดีครับยาย
ถุงเงินครับผม
แปดสิบเจ็ดโอ้โหยังเหมือนเด็กสิบแปดเลย ยังสวยทำไมผู้เฒ่าผู้แก่ที่นี่เยอะจังเลยครับ ทำไมหมู่บ้านอายุยืนนะ
มันไปเป็นมันไปไม่มือเท่า
บอแมนเกือบ
อ๋อแปลว่าอะไรอ่ะ
อันอันนี้
อันคิ้วบ่
แล้วเกือบอะไรวะ
ฟังไม่ถูกเป็นเลย
หมดระบอบางก็เกาะมาหมดแล้วมัน
โอ้ยทำไม
มาหมดทุกคนนะครับ
โอ้ยเป็นหมู่บ้านคนเฒ่าเลยเนี่ย พันปีครับหมู่บ้านพันปีเลยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย
อ่าอ่าแม่คุณสมจิตอันนั้นอยู่ไหนครับ อ่า
หาหายากครับหายากครับหมู่บ้านที่มีคนแก่มากขนาดนี้นะครับเหลือเชื่อเลยครับถ้าท่านใดอยากจะมาช่วยเหลือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยไม่ต้องไปที่ไหนเลยครับกกตูมเนี่ยมาได้เลยครับ โอ้แล้วยายยายเท่าไหร่แล้วครับสวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะคุณหมอ
โอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่หมอ
สิบเอ็ดปี
ครับอ๋อเป็น เอฟ ซี เหรอแล้วยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
กกตูมหมู่หนึ่ง
เท่าไหร่แล้วฮะ
ดีใจไหมกกตูมอายุละ
อายุ อายุเท่าไหร่แล้วครับยาย
แปดสิบเอ็ดปี
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเอ็ด
อ๋อแปดหนึ่งปี
ประจังไว้เจอดีเนาะ
โอ้แก่อายุยืนยืนทั้งนั้นเลยนะครับหมู่บ้านคนอายุยืนนะเหลือเชื่อเลยครับผมไม่เคยเจอคนเฒ่าคนแก่ที่รวมตัวกันได้มากขนาดนี้นะครับ
เอามาครบแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครบแล้วนะครับเนาะ
อ้าว เอาเอาเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยว
อ่ะขออภัยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านกกอกเช็คมาหมดแล้วยังสิบเอ็ดคน ครบมาฮะ ไม่ครบใช่ไหมมีตัวแทนรับแทนมา
มีคนไหนมาไม่ได้ก็ลูกหลานมารับแทน
ผู้ใหญ่บ้าน มาครบยัง หมู่สิบสี่ เดี๋ยวยังไงก็เท่านี้
ครับผมครับผมครับนี่ครับผม
นี่ไม้เท้ากายสิทธิ์เลยนะเนี่ย
อ่ะวันนี้ก็กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกกตูมที่รักทุกทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็มีกกอกนะเนาะ
นี่ไม้เท้ากายสิทธิ์ครับไม้เท้ากายสิทธิ์ นี่นี่นะครับไม่ไม่ต้องหานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถือให้
กกอกด้วยกกตูมด้วยเกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ ครับผมพ่อแม่พี่น้องวงโอนกุ๊กกุ๊กกันเนี่ยนะครับเนาะก็ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยือนนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านทนายท่านแล้วก็เจ้าปู่นะครับให้ผมเป็นโฆษกครับท่านผู้ชมเป็นโฆษกโฆษกพิเศษนะครับเนาะก็วันนี้ก็เอารีบๆเนาะอย่าฝนที่ตกนะครับเนาะ
มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับ แสดงว่าคนบ้านนอกนี่มีอาหารที่ว่าไม่ค่อยมีสารเคมี อายุยืน
เริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหก
ครับ ตอนนี้กำลังรวบรวม
โอ้โอ้
รายชื่อแล้วก็ เงินที่จะแจกนิดหน่อยครับไม่ได้เยอะครับตามกำลังศรัทธา
โอ้ยช่วยมันเออตกลงนี่ไหม
เอาเงินมาแม่
มาทำไม เอายัง
ยังเอาเลย
เอา เอาเลยศูนย์เด็กเล็กพัฒนาบ้านกกตูมนะครับเนาะก็
พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
ครับผมก็ไม่ไม่ไม่ต้องเอ่ยรายชื่อเนาะ
ไม่ต้องรอครับ
เดี๋ยวให้คุณครูให้ตัวแทนเข้ามานะครับเรียนเชิญคุณครูนะครับผมมารับ
มารับเงินแทนเด็กนักเรียนหน่อยครับ
ครับผม ครับผม ครับ
มาแล้วครับคุณครูอ๋อคุณครูยังสวยอยู่เลยครับ
โอ้ ครับนี่ก็คือเป็นคุณครูนะครับผม ครับผม
เอ่อ นักเรียนเนี่ยทั้งหมด
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดคนละสามร้อย
คนละสามร้อยเด้อ
ก็เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนาะ
อาแจ้งไปเลยผู้ปก
ครับผมก็ให้ท่านผู้ปกครองทราบนะครับคนละเท่าไหร่นะครับท่าน
คนละสามร้อย
สามร้อย
คนละสามร้อยนะครับสำหรับเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกกตูมนะครับเนาะ
กี่คนครับกี่คนครับ
ทั้งหมด
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดครับครับ
สามสิบเจ็ดคนนะครับเป็นเงินหนึ่งพัน
แล้วหมื่น
แมนบอแมนบอแมนบอผิดบอผิดหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
สว่างสว่าง
สะเบิงเคย
โอ้ยสว่างเฮ้ย
ครับผมก็จะให้
อันนี้
ตัวแทนนะครับคุณครูนะครับผมครับผมครับผม
คุณคุณครูรับแทนไปเลยครับอ่าครับครับครับ
ร้อยนะครับ
ครับผม
ให้เกินได้เนี่ยอย่าให้ขาดนะเจ้าปู่ทวงได้นะครับคุณครู
ครับผม
ให้เกินได้แต่อย่า
อย่าอย่าอย่ากลับไปทวงที่กรุงเทพนะ
ท่านทนายบอกว่าให้เกินได้แต่อย่าขาด
ถ้าขาดขาดขาดรีบทวงเลยนะครับ
ต่อไปก็
อ่ะต่อไปนะครับเอาเอาตามรายชื่อข้างบนเลยเนาะ
ครับ
อ่ารายชื่อผู้ป่วยติดเตียงนะครับอาจจะมี
ญาติมารับแทนก็ได้
ติดเตียงแล้วมาไม่ได้แล้วก็ญาติญาติมารับแทนนะครับเนาะรายชื่อมีดังต่อไปนี้นะครับรายชื่อหนึ่งที่หนึ่งนะครับนายไลนะครับเชื้อคนแข็ง
อ่าห้าร้อยเท่าไหร่ครับ
ครับผม
นายนายไลน์มาพวก
อ่าเท่าไหร่ครับท่าน
เอ่อคนละหกร้อย
หกร้อยครับ
คนละหกร้อยบาทนะครับผม
ครับครับอ้าวครับ
โอ้แจกเหมือนลุงตู่เลยครับท่านผู้ชม ลุงตู่ก็ให้หกร้อยเหมือนกันนะครับเจ้าปู่ก็ให้หกร้อยเหมือนกันนะครับต่อไปท่านจะไปลง
ครับ
หาคุกให้กู
ลุงตู่ให้หกร้อยโอ้ผมยังไม่ได้เลยเดือนนี้
เอาเจ้าปู่ให้หกร้อย
เอาไปไปบ้านเกษตรสมบูรณ์ตรงนี้เสร็จ
เยอะเยอะครับผมไล่ตามนี้เนาะ
จ้า
เอาต่อไปครับผมนายฟ้านะครับทองใสครับนายฟ้า
มารับไหวไหมไม่ได้ลูกหลานรับแทนได้ไหม
ทองสีครับทองสี
อัน
มามานี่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 ครับอ่าครับลูกมาครับนี่ครับครับ
อ๋ออ๋อครับผมรับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
มารับแทนนะครับ
ครับผม
อ่าครับ
อ๋ออ่าได้หกร้อยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต่อไปครับนายทีนเชื้อคนแข็งอีกรอบหนึ่งคนละคนแต่นามสกุลเดียวกัน
ครับเชื้อคมแข็งเยอะนะครับมารับแทนนะครับ
นี่นี่นี่
แม่กี้กี่กี่เงือบ
มันก็เป๊ะ
มันบานเงือบนะครับ
เป๊ะมัน
เว้นอะไร
ยอดมันบาน
เออมันบานนะครับปันละเมียมารับแทนนะครับมันบานมันบานเงือบเนาะ
โกนที
โอโกนจีเงือบ
คนที่ตายเงือบ
อ๋อลูกชายเขาเสร็จฮะ
คนที่ตายใช่ไหมที่ดอดมันบ้าน
คนที่ตายคนที่เสียชีวิต
เออเอารับไปครับ
คนที่เสียสองพัน
เจ้ากับพระผมบอกไทยเนี่ย
คนที่เสียชีวิตน่ะสองพัน
สองพัน
มานี่นี่นี่พิการ
เอา
เฮ้ย
ฮะ
การหกร้อย
โอ้ไป <laughs>
ครับผมครับ
ไม่ไม่ที่ที่ที่เสียชีวิต
การหกร้อย
อ๋อพิการหกร้อยใช่ไหม
ครับ
แปดสิบอันนี้พิการใช่ไหม
อ่า
อ่าพิการแล้ว
ครับ
เดินไม่ได้
ครับผมครับก็อ้าวครับ
ครับ หกร้อยครับพิการสองครับ
ลุงลุงตู่ให้หกร้อยเจ้าปู่ให้หกร้อยเหมือนกันครับต่อไปนะครับผมนายเหลาครับผมไม่มีนามสกุล
นี่นางนี่นางนายจัน
นี่แม่นอย่างนี่
อันนี้นางเหลานี่ของบ้านกกอก
อ๋ออ่ะนางจัน
สองสองท่านนี้สองท่านนี้
จันสุภา
ไม่ใช่คนชรานะครับเป็นนายทุนใหญ่เลยครับท่านหนึ่งมาจากสวิตเซอร์แลนด์ซ้ายมือนะครับ เป็นคนที่มีฐานะ
คุณยาย
สูงมากนะครับและอีกท่านหนึ่งก็เดี๋ยวก่อนคุณพี่พิสมัยเป็น
หกร้อยบาทครับผมขอให้ แรงยายเด้อ
คนออกทุนหลายๆส่วนในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับ
เกิดแข็งแรงนะครับเนาะ บอกนี้เกิดเดี๋ยวจะปู่จัดเกิดให้
นะครับต้องขอบคุณสองท่านนี้มากเลยนะครับแต่พอดีอีกท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษจริงๆ
เอาต่อไปครับอันนี้เป็นพิเศษนิดนึงครับเพราะว่าเขาเสียชีวิตนะครับเนาะครับ
นะครับ
นายโอ้ยเอานี่ก็ผมบอกแล้วเนาะอย่าเพิ่นผิดนั่น นายถินนะครับ
นายถินเสียชีวิต
นายถินนะครับเชื้อคนแข็งนะครับเนาะก็รอเจ้าปู่ไม่ไหวนะครับก็ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
ลูกๆมารับเสียครับ
นายถินด้วยนะครับเนาะก็ให้ญาติมารับแทนครับผมเจ้าปู่มอบให้เท่าไหร่ครับ สองพันบาทครับท่านผู้ชมโอ้ยปรบมือให้เจ้าปู่นะครับ
ทำบุญ
ครับผมวันนี้เจ้าปู่มอบให้เยอะกว่าลุงตู่นะครับท่านผู้ชม
เอาทนายขออีกห้าร้อยครับช่วยช่วยครับ
อ้าวทนายม
อ่า
ครับ
อบให้ห้าร้อยครับทำบุญให้กับ
ครับ
ผู้ ผู้เสียชีวิตนะครับนะให้ญาตินะครับผู้ที่เสียชีวิตก็เสียชีวิตไปแล้วครับผมลูกสาวพระเจ้า
ให้
จ้า
ครับผมเออลูกสาวครับผม
ครับ
เป็นนางรำ
ครับ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปลามอีกเดี๋ยวจ่ายอีกเออวันนี้มากับเจ้าปู่ทั้งญาติครับ
ไม่ต้องห่วง
อ้าวบ้านนี้ติดเตียงรายสุดท้ายนะครับนายเหลาก็ไม่มีนามสกุลครับผม
นางเหลา
ครับ
นางเหลาแม่ของอันสาเพนนะนะ
อืมมาครับมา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 นะครับเอาบัตรมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเอาบัตรผู้สูงอายุมาด้วย
ไม่คนติด
ใครก็ไปชดไปชด
เตียง
อ๋อคนที่ติดเตียงครับผมมายืนยันนอนยันตีลังกายันนะครับ
แล้วแล้วมีคนสองนี่นี่ใช่ไหมสองพันนี่ไหม
ครับ ไม่ใช่สองพันไปแล้ว
อีกคนนึงอ่ะ
ไม่หกร้อย
ครับผมครับ
หกร้อย
อันนี้นอนติดเตียง
ผม
อ๋อ
ครับครับผม
ครับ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 
เอารูปเข้ามาโพน
ครับผม
มีมีคนก็ถามผมว่าเงินอันนี้มาจากไหน
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
มาจากป้าต้อยอเมริกาเจ้าโปแล้วก็อีก
ครับผม ครับผม
เออเดี๋ยวจะรับ
อะไรนะ
เดี๋ยวเงินทั้งหมดนี้
ทีหลัง
เจ้าโปลองลองแนะนำ
ขอชี้แจงนะครับก็มีครับไม่เงินสมทบมาจากอ่าอ่าพี่ต้อยอเมริกานะครับแล้วก็เจ้าปู่ร่วมกันสมทบแล้วก็อ่ามีอ่าพี่เพชรสมัยสมทบมาด้วยนะครับนะครับเนาะแล้วก็
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ครับ
เจ้าปู่นี่เป็นเงินที่
ขายผ้าขายเสื้อ
รายได้จากเสื้อนะครับ
ครับผม ก็ให้สื่อที่มามาถ่ายอยู่นะครับเงินที่เจ้าปู่ได้มานี่เป็นเงินที่เจ้าปู่นะครับ อ่าจำหน่ายเสื้อนะครับเสื้อที่มีตัว J ตัว P เนี่ยเสื้อเจ้าปู่นะครับรายได้ส่วนหนึ่งเขาก็มามอบให้พี่น้องชาวกกอกกกตูมแล้วก็ผู้สูงอายุผู้เสียชีวิตแล้วก็นักเรียนนะครับนักเรียนที่
ค่ะ
เออ
ต้องฟื้นได้ไม่กี่เดือนเอง
อ๋อพ่อใหญ่จะเป็นยัง
ป่วย
เป็นยังอ่ะ ป่วยบ่ อืมบ่
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เกือบสามเดือนแล้ว
อายุเท่าไหร่คะ ท่านหมอ
กินยาอยู่
โอ้ยท่านท่านเพิ่งหายป่วย
ครับผมครับผม
ท่านทนายถามว่าอายุ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุอายุ
อายุเท่าไหร่
โอ้อายุยืนจังเลยนะยังดูยังหนุ่มอยู่เลยเนี่ย
อายุเจ็ดสิบหกปีนะครับผมก็อ๋อครับผมก็เป็นเป็นผู้ป่วย
ขอให้หายแข็งแรงแข็งแรงครับ
ผมคอยหายเร็วๆนะครับเด้อ
แต่ก่อนเดินไม่ได้
ครับผม
คนไหนที่ของงบมาสอง
เมื่อกี้
จากนายโพนครับผม ไม่สบาย เนาะ ครับผมขอให้แหงเรื่องนี้นะครับทุกเกียร์ทุกเกียร์ต่อไปนายอ่างครับเชื้อคนแข็งนะครับผม นายอ่าง
เอาละครับผมผมคิดว่าผมจะ ทำถ่ายคลิปแค่นี้กันแล้วกันนะครับก็ให้เห็นกิจกรรมที่วันนี้ ที่เราจากป้าต้อยอเมริกาเจ้าปู่และหลายๆท่านร่วมกันเอา มีสมทบทุนแล้วก็มาแจกให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้ แล้วก็เด็กนักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็นางรำแห่งบ้านกกตูมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่ได้ได้ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทนายด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ